เมาสไน
หินสวรรค์มาเต็มเลยสไนด์
หินลานโลกเทียบเลย
เฮ้ยโดนตบตาย กู
ไข่เก็บโล่ดัน
เมาสไน
ดันไปปะ
ยิงแม่งตายตอนแม็กหมดพอดี
ดันไปปะ
บ้านมึงปิงสองตัว
หินลานโลกเทียบเลย
สไนตาย
สวย
เลยตายพี่
หลังโอ้ตายหมด
สไนแตก
บ้านมึงบ้านเสากาตายหนึ่งเหลือตัวเดียวจะจบแล้วบ้านเสากาเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อย
ใครไปเก็บดิ แตกหมด
ยังพี่
ไม่ไอ้พวกที่อยู่ในเมืองตอนนี้ที่มันยังอยู่แตกหมดแล้วเหลือแต่พวกการจะเกิดมาใหม่
ใครมี ดี เอ็กซ์ มั่ง ดี เอ็กซ์
ไอพี่บ้านบ้านตัวทีมี
คุมคุมคุมอย่าเพิ่งไปตอมของคุม
สไนอยู่บนบ้านตัวที
สไนอยู่บ้านตัวทีฟังหน่อยเพื่อนใครใครอยู่ตรงแถวนั้นไปเก็บก่อนเก็บไปเรื่อยไปก่อนเลยมันจะเป็นปัญหาเพื่อน
เหี้ย ศพ
โอ้มันแบบ
สวยเพชรดักบ้านนั้นไปเลยสไนแตกไปเก็บดิ
ไอ้เหี้ยสไนแตก
คุณบางสไนแตกอ่ะ
ดันไปดิวะ กูไปเองไอสัตว์ไม่มีใครไปเนี่ย มันอยู่บ้านตัวทีกันหมดแล้วสองสามตัวทำเหี้ยอะไรกันนะกลับไปดิ
ยิงโค้งไปดิ ให้กูวิ่งอย่างเดียวกูเก่ง
โอ้ยเฮ้ยจุดเกิดหินนรก
ยาหมดว่ะ
หายเลย
เอาไปไป
พาพร้อมกัน
เพื่อนเพื่อน สวย ตายหนึ่ง ลบลบ สวย ตายหมด หาหา
หาหาก่อน
เดี๋ยวขอ